แถมไปเลยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะฮะ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยครับ เจ้า Vigo คันนี้ body สวยเครื่องดีเกียร์ดี สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับปิ้นโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนนะครับ มาเจอกันวันนี้ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูเช่นเคยนะฮะแต่ก่อนจะไปดูรถนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะฝากกดนิดนึง จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเราครับนะฮะมาดูรถกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ครับนี่รถหากินครับรถหาเงิน Vigo ปี 10 ครับ ตอนนี้เป็น cab นะฮะ 2.5J นะ กระจังหน้าใหม่แล้ว สภาพของเจ้า Vigo คันนี้ถือว่าสวยนะ รถไม่โทรมนะฮะ คัสซีสวย body สวยครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะ ด้านหน้าครับกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะฮะ minor นะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าตัวปี 05 มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ สภาพโคมไฟด้านหน้าเนี่ย เลนสวยเลนใสนะ เห็นไหม สภาพเลนสภาพโคมไฟถือว่าโอเคมากๆเลยครับนะฮะไม่แตกลายงา สีรอบคันผมเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนมามีริ้วรอยรอยขีดข่วนเยอะพอสมควรนะฮะแต่ไม่ได้แบบว่าชนหนักมานะครับ ยางนะฮะล้อกระทะนะครับตัว J นะฮะมีฝาครอบมาให้ Toyota ครับมีริ้วรอยการใช้งานทั่วๆไปครับยางบิสโตนนะฮะที่เขาใส่มาให้นะฮะ เรามาดู body กันเลยดีกว่าดูโครงสร้างครับของเจ้า Vigo คันนี้ครับผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 นะ หากจะหารถไปขนของไปวิ่งงานนะฮะแล้วก็มี cab ให้คนที่บ้านนั่งสะดวกสบายด้วยแนะนำคันนี้เลยครับ 259,000 บาท ผ่อน 5,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยฮะ ตัว J ครับมือหมุนนะฮะ สภาพแผงประตูดูนะครับ ปกติที่เรามาเราเห็นกันเนี่ยแผงประตูจะลอยเยอะๆรถโทรมๆเลยรถปี 10 รถประเภทนี้นะฮะแต่คันนี้ถือว่าสวยเลย ดูแก้มนะน็อตแก้มไม่เคยถอดไม่เคยไขเลยครับรถเก็บสีแค่ภายนอกเห็นไหมดูดิ โครงสร้างดี body สวยครับ เจ้า Vigo คันนี้นะ ดูรอยเม็ดอาร์คเลยประตูที่1ครับ เห็นไหมฮะ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับ รถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำแปะข้างมานะฮะ สบายใจได้นะครับ รถไม่โทรม body สวยเครื่องดีเกียร์ดีครับ สภาพเบาะครับ เบาะผ้านะครับ ผมส่งไป ทำเบาะมาใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เสริมฟองน้ำมานะ ปีกเบาะนี้แน่น ๆ เลยเห็นไหมครับ ใช้งานได้สบายๆครับ เบาะไม่ยุบนั่งแล้วไม่ทรุดนะ ตะเข็บต่างๆนะครับซอกต่างๆ เดิมๆทั้งหมดนะฮะ เรามาดูคัสซีหน่อยนะฮะ ดูรีวิวสภาพแบบนี้คัสซีสวยนะครับ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะ ซูมเข้าไปดูครับยางอะไหล่มีนะครับ สภาพช่วงล่างถือว่าโอเค คัสซีไม่เคยบรรทุกหนักครับ รถใช้งานที่บ้านทั่วๆไปนะฮะแม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานมีนะฮะนี่ไงแม็กไลเนอร์ นะครับ ไม่ต้องไปใส่เพิ่มแล้วนะ ถือว่ารถสวยนะตะเข็บหลังนี่ดูเดิมๆนะ เห็นไหมนี่ดูนะครับ มีรอยกระแทกบ้างนิดหน่อยนะฮะ ทั้งสองฝั่งนี่ดู นะครับ เดิมๆ กันชนหลังมีมาให้ครับ เป็นแบบโครเมียมนะ เห็นไหมกันชนใหม่ไหมเพราะผมเพิ่งซื้อใส่เข้าไปครับ รอบคันถือว่าโอเคนะครับ รถคันนี้ดูสภาพกันเลยนะฮะ สีเต็มสวย มาดูโครงสร้างประตูต่อมาครับ นี่ นะครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยครับ ตลอดแนวนะฮะ เก็บสีรอบล่างมาให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ปีกเบาะนี่แน่น ๆ เลย เสริมมาให้ทั้งสองฝั่งครับ กลับมาใช้งานได้สมบูรณ์เหมือนเดิมครับ นั่งแล้วไม่ทรุดนะฮะ นี่แก้มหน้าฝั่งขวาเห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา รถไม่ชนนะครับ ไม่เคยแกะแก้มนะครับ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยนะฮะ ไม่โทรมภายในสะอาดเห็นไหมดู เดี๋ยวให้ดูเลยภายในเปิดดูตรงเบาะแคปถือว่าโอเคนะครับ หากหาอยู่นะผ่อนสบายๆ 5,000 นะ ภายในก็นะ ตัวนี้มันตัว J ใช่ไหม แอร์แบ็กไม่มีนะฮะพวงมาลัย Toyota 3 ก้านครับ วิทยุ Toyota จากโรงงานครับ ใส่ CD เล่น MP3 ได้นะครับ สภาพของคอนโซลนะฮะ ดูนะครับ สวยมากๆครับ ช่องใส่แก้วใช้งานได้ปกติไหมทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เลขไมล์230,000 โลนะไม่เยอะนะ รถปี 10 นะ รถใช้งาน รถหากินเลยแบบนี้ ซื้อมาบ่อยนะครับ เจ้า Vigo ตัวนี้บางคันก็โทรมมากๆเลยแต่คันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ เปิดมาภายในห้องเครื่องครับ ฝาหน้าเดิมๆครับเห็นไหมครับสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ ที่เจ้าของเขาก็ใส่ฉนวนกันความร้อนเพิ่มเข้าไปนะฮะแก้มหน้าที่ผมให้ดูนะฮะทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับมาดูตรงนี้ให้แน่ใจอีกทีนึงครับเห็นไหมครับน็อตแก้มซ้ายและขวาไม่เคยไขนะฮะ แผ่นเพจ Vigo อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับตำแหน่งเดิมทุกจุดสติกเกอร์มก.มีครับ รอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์คต่างๆด้านหน้าครับคานหน้านะฮะดูนะฮะ เป็นไงบอดี้สวยไหมครับให้ดูรอบคันเลยนะคันนี้เป็นไงด้านหน้าด้านหลัง นะครับด้านข้างสบายใจได้นะครับเจ้า Vigo คันนี้บอดี้สวยเครื่องดีเกียร์ดีเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเลยนะฮะ เครื่องยนต์ common rail นะฮะ D4D 2005 ครับนี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับมีเทอร์โบทุกอย่างนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะฮะน้ำมันไม่เยิ้มระบบระบายความร้อนทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับไม่ต้องกลัวความร้อนขึ้นไม่ต้องกลัวเครื่องพังครับผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับโปรโมชั่นเจ้า Vigo คันนี้นะฮะเดี๋ยวแถมไปเลยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะฮะลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยครับ หากหาอยู่ครับ Vigo ผ่อนเดือนละ 5,000 ครับรถปี 10 หน้าใหม่แล้วนะฮะกระจังหน้าใหม่นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆครับวันนี้นะรีวิวสั้นๆให้ดูสภาพนะครับออปชั่นของเจ้า Vigo เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ดูความใหม่ดูสภาพแล้วก็ดูว่ารถไม่ชนนะฮะลูกค้าได้สบายใจครับเพราะยุคปัจจุบันครับออกรถออนไลน์นะลูกค้าผม 100% นะฮะอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะฮะหากซื้อเงินผ่อนเตรียมเอกสารเพิ่มนะครับเดี๋ยวเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเลย ผลไฟแนนซ์อนุมัติครับส่งรถฟรีทั่วไทยครับเป็นไงครับสะดวกสบายมากๆครับ ถ่ายของเหลวให้และส่งรถฟรีทั่วไทยเลยครับผมโห หากหาอยู่ครับรีบติดต่อเข้ามาเลยครับรถสวยๆนะครับสภาพดีๆแบบนี้ไม่โทรมนะครับนานๆมาทีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ